สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแซน เลิ่กลั่กพูดเรื่องหลังแตงโมไหนบอกว่าถ่ายเองไงคืบหน้าล่าสุดคดีแตงโมวันที่ 17 เมษายน 65 แซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์พร้อมทนายความได้เดินทางมายังสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีเพื่อเข้ารายงานตัวกับพนักงานสอบสวนเป็นครั้งที่ 2 ตามเงื่อนไขประกันตัวซึ่งแซนยอมพูดแล้วเรื่องภาพผู้หญิงยืนหันหลังบนเรือสปีดโบ๊ทซึ่งแซนได้เปิดใจให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าตนได้เห็นภาพแตงโมยืนหันหลังบนเรือที่ถูกแชร์ลงในทวิตเตอร์แล้วโดยภาพดังกล่าวตนเป็นคนถ่ายเองเพราะเห็นว่าสวยดีก็เลยถ่ายไว้ที่สำคัญแซนยังยืนยันว่าแตงโมฉี่ท้ายเรือจริงแต่จากภาพหากสังคมสงสัยว่าชุดที่ใส่สามารถฉี่ท้ายเรือได้หรือไม่ต้องถามกลับไปถึงคนที่บอกว่าทำไมถึงฉี่ไม่ได้เองและภาพนี้ตนได้ส่งให้กับตำรวจและเพื่อนบางคนแต่ไม่รู้ว่าภาพถูกแชร์ไปได้อย่างไรและไม่ได้ติดใจที่มีภาพแตงโมหลุดท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ